สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ้าความรัก
เจ้าความรัก สวัสดีทุกคนเลยนะคะ
ครับ วันนี้แฟนๆมา โอ้โห เยอะมากเลย มี inter fan มาด้วยทักทาย inter fan หน่อยได้ดีไหมฮะ
大家好，
大家好。
谢谢你来找我们。
เออวันนี้แฟนๆมาเยอะมากแล้วมารอคอยทั้งสองคน เชื่อว่ามารอมารอนานยัง นานแล้ว นานแล้วไม่นานคงไม่อยู่แถวหน้าใช่ไหมจ๊ะอ๋อนี่ไง ringside ringside ตั้งแต่ประตูห้างเปิดเลยเหรอ เรานี่มันสุดยอดนักสู้เนาะเออเอาละหลิงออมวันนี้มาเป็น brand ambassador ของ Smooth E ใช่ไหมฮะ ต้องถามอย่างนี้เลยว่าทั้งสองคนเนี่ยจริง ๆ แล้วดูดีตลอดเวลาที่พี่เจอนะที่พี่เห็นนะ ดูดีตลอดเวลาแต่ทำงานเยอะมากทำงานหนักมาก พี่เปิดโซเชียลปุ๊บหลิงออมไปทัวร์ต่างประเทศ พี่เปิดโซเชียลปุ๊บอ้าวกลับมาแล้วเดี๋ยวไปอีกแล้วอ้าวเดี๋ยวมีอีเวนต์อีกแล้ว แต่ทำไมฮะทุกคนสวยไหม สวยดูดีตลอดเวลาดูแลตัวเองยังไงหลิงออมอ่ะหลิงหลิงก่อนมา ดูแลตัวเองยังไงฮะ
หลิงนะคะหลิงก็จะนอกจากกินอาหารที่ดีออกกำลังกายแล้วก็ที่สำคัญคือทุกครั้งที่เราไปทำงานเราก็จะแต่งหน้าเยอะก็เลยแบบให้ให้ความสำคัญกับการล้างหน้ามากๆต้องล้างให้สะอาดให้แบบพยายามพักผิวเยอะๆค่ะ
อืม อ๋อ
ใช่ค่ะ
ซึ่งจะล้างให้สะอาดเนี่ย มันต้องใช้ยังไงฮะ ต้องใช้แบรนด์อะไรฮะ
หนูชอบพี่หลุยมาก ก็ ก็
ขายของเลย เปิดตัวขายของเลย ใช้ใช้อะไรฮะ
ค่ะ หลิงก็ใช้ cleansing oil ก่อน
อ๋อ
ของ Smooth E ค่ะหลอดสีเขียวนะคะ
อ๋อนี่ไง
แล้วก็ตามด้วยโฟมล้างหน้าที่ไม่มีฟอง
อ๋อ
สะอาด
นี่สะอาดแบบนี้นะฮะชอบใจมากๆเลย แล้วก็ทำให้สุขภาพผิวดีแบบนี้ ออมบ้าง ดูแลยังไง อย่างที่พี่บอกไป งานตลอดงานเรื่อยๆ งานมาแบบถี่ๆแต่สวยตลอดเวลาเหมือนกัน
คือพูดก่อนไม่ได้ออกงานนานเขิน
ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน
เออ
ครับ
ครับ
เออ
สวยมาก
ใคร
เธอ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 เลยครับ
อ๋อ
ยืนยันไงช่วยยืนยันไง
ช่วยยืนยันช่วยยืนยันหน่อย
พี่พูด พูดพี่พูดออมคงไม่เชื่อต้องให้หลิงเป็นคนพูดอะเนาะ
ครับ
เออสวยไหมสวยไหม
สวยมาก
อ๋อดูแลตัวเองยังไงบ้างฮะ
ดูแลตัวเองยังไงใช่ไหมคะนอกจากกินใช่ไหม
ครับ
ก็คือนอน
อืม
พักผ่อนให้เพียงพอ
ฮะ
แล้วก็ หลังจากที่เราทำความสะอาดหน้าเสร็จแล้วใช่ไหม ตื่นมายังไง ออกไปนอกบ้านบำรุงและการป้องกันเป็นสิ่งสำคัญ
ยังไง อ่า อ่า
แดดนี่เป็นตัวแบบทำลาย อันนี้เลยเราต้องคอยปกป้องผิวหน้าเราจากแสงแดดด้วย
นะฮะเพราะ
โดยการ
โดยการใช้
Smooth E
Smooth E สิ
กันแดด astaxanthin และบำรุงของ Smooth E
เออ เออ นี่แหละถูกต้องเอาง่ายๆก็คือ สรุปให้เท่าที่ทั้งสองท่านพูดมาก็คือ ล้างบำรุงและปกป้องจบแล้วสาม
ใช่
step ง่ายๆแบบนี้ แต่ต้องใช้ Smooth E เออต้องใช้
Smooth E
นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ ทุกคนเงียบนะ อยากฟังนักข่าวพูดบ้างนะฮะสื่อมวลชนฮะ ขอเสียงเลยได้ไหมครับ ต้องใช้ ขอขอสื่อมวลชนขออยากฟังเสียงสื่อมวลชน
อยากฟังเสียงสื่อมวลชนมาก
สื่อมวลชนฮะกล้องเยอะมากนะ สื่อมวลชนไม่ทำงานไม่ได้นะฮะต้องใช้
โ
สบายใจ
ถูกต้อง
หน่ารักจริงๆเลย
สบายใจ
สะกดจิตหมู่
ต้องบอกว่า Smooth E เป็นแบรนด์ที่จริงๆ ตั้งแต่เติบโตมาก็เจอ Smooth E เลยอะสำหรับพี่นะสำหรับตัวพี่เองนะ แล้วก็ทุกคนเชื่อว่าทุกคนต้องใช้ Smooth E อยู่แล้ว อย่างน้อยๆ ต้องเคยผ่านมือแน่นอนต้องเคยผ่านหน้าแน่นอนนะฮะอยากรู้ว่าสำหรับหลิงออมแล้ว รู้จักกับ Smooth E ตั้งแต่เมื่อไหร่ตอนไหนฮะ
ของหลิงเหรอคะจริงๆหลิงเอ่อหลิงย้ายมาไทยตอนประมาณมหาลัย
อืม
ก็เริ่มเห็นตอนมหาลัยที่ drugstore อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เห็นคือเพื่อนก็แนะนำเพราะว่า Smooth E คือคือ well known มากจริงๆแล้วก็เห็นที่หอเพื่อนนะคะเขาใช้ Smooth E ที่โฟมล้างหน้าไม่มีฟอง
อืม
ก็บีบมาคือเยอะมากแต่ทำไมไม่
ไม่มีฟอง
ไม่มีฟองสักทีก็บีบออกมาเยอะมากก็เริ่มแบบเริ่มใช้นั้นตั้งแต่ตอนนั้น
อ๋อ
ใช่ก็รู้จักผ่านเพื่อนแล้วก็เห็นแบรนด์เพราะว่ามันแบบเห็นได้ทุกที่เลยเป็นเป็นแบรนด์ที่แบบสามารถสามารถหาได้ง่ายอะค่ะ
ฮะ
ใช่ค่ะ
และใครๆก็ใช้
ใครๆก็ใช้เพื่อนแนะนำใช่
ใครๆก็ใช้ ฮะแล้วพอใช้แล้ว
พอใช้แล้วประทับใจ
ประทับใจ อืม
คือพอล้างแม้ว่าเราจะใช้เยอะมากก็จริงแต่ว่าคือหน้าก็มีความชุ่มชื้นนะคะไม่แห้ง
อืม
ใช่อาจจะเป็นเพราะมันไม่มีฟองแล้วก็แล้ว
ไม่เกิดการระคายเคืองเนาะ
ไม่ไม่ระคายเคืองผิวใช่ค่ะ
ครับ ออมละฮะ
ส่วนออม คือตั้งแต่จำความได้อะตั้งแต่จำความได้ออมก็เห็น Smooth E มา
อย่าบอกนะว่าไม่ได้ร้องอูแวอูแว
อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะว่าร้อง Smooth E Smooth E ออกมา
ตั้งแต่หนูจำความได้แม่เล่าให้หนูฟังว่า
ออม พูดมาออมพูดมา พูดให้ผู้บริหารได้ยินหน่อย
หนูไม่ได้ร้องอูแวอูแวแต่หนูร้องว่า
เออ
Smooth E Smooth E
นี่ไงใช่ไหม
คำแรกที่พูด smoothie smoothie อย่างนี้เลยใช่
ใช่ไหม เออพอพูดคำแรกหลังจากอูแวะพูดคำแรกเป็นภาษาได้พูดคำว่า
Smooth E
นี่นี่อยู่อีกยาวอยู่อีกห้าปีอย่างต่ำ
สุดยอด
อยู่กับสมมติอีกห้าปีอย่างต่ำเออ
ใช่ แต่ว่าอันนี้คือเรื่องจริงค่ะว่าตั้งแต่จำความได้ก็คือเห็น
อืม ฮะ
Smooth E มาตลอด ไม่ว่าจะแบบใน convenience store ใน drug store หรือว่าแบบ supermarket อะไรอย่างเงี้ยก็คือเห็นหมดเลย
เออ
ใช่ก็ค่อนข้างเป็นแบรนด์ที่นึกถึงนึกถึงคุณหมอนึกถึงความเขาเรียกว่าอะไรความแบบอ่อนโยน
อ่าอ่ากำลังจะถามพอดีเลยว่าถ้านึกถึง
ใช่
Smooth E นึกถึงอะไร
อ๋อ
เอออ่อนโยน
อ่อนโยนนึกถึงหน้า
อ่อนโยนมีอะไรอีกมีอะไรอีก
นึกถึงหน้าคุณหมอแบบใส่เสื้อกาวสีขาวเหมือนจะชื่อฟาราดาค่ะ
อุ้ยที่มาโรงพยาบาลนี้เลยนะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมใช่ไหมเออ
คือพอดีพี่หมอฟาราดาเขาเป็นหมอ skin ด้วยอะค่ะใช่ใช่
เออนี่ไงนี่ไง ก็เลยนึกถึงเลยเหรอใช่ไหมนึกถึง Smooth E คุณหมอลอย
ฟาราดา
ลอยมาเลย
ใช่
แบบนี้เออนี่แหละ
ใช่
<laughs> ชอบตรงนี้นะฮะหลิงบ้างหลิงนึกถึง
คะ
Smooth E นึกถึงอะไรฮะ
จะบอกว่าลองอื่น
นึกถึงคนไข้เหรอ
<laughs> นึกถึงคนไข้
เอออ่านี่ไงยังไงยังไง
อ่าที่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 ต้องแบบดูแลผิวหน้าตัวเอง ใช่สำหรับทุกสภาพผิว ใช่ค่ะ
ครับ
นึกถึงสมมติอีแล้วก็นึกถึงความอ่อนโยนแต่ว่าสะอาดใส่ใจ
อืมนะฮะอ่อนโยนมี
ใช่ค่ะ อ่อนโยน
มีประสิทธิภาพและเห็นผลนี่นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดใช้แล้วก็ต้องเห็นผลด้วยซึ่ง Smooth E ของเราอ่อนโยนมีประสิทธิภาพและเห็นผล
เห็นผลค่ะ
เพราะฉะนั้นนับตั้งแต่วินาทีนี้ไปทุกคนจะใช้โอเคสบายใจ <laughs> สบายใจชอบให้ทุกคนส่งเสียงครับไม่ชอบงานเงียบๆนะเออซึ่งแฟนคลับของคุณเนี่ยสุดยอดเสียงดังเสียงดีมากทักทายทักทายข้างบนด้วยข้างบนด้วยอ๋อเดี๋ยวฝั่งซ้ายเขาจะหาว่าพี่บังหลิงออมนี่ทักฝั่งซ้ายหน่อยได้ไหมฮะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตยืนแป๊บหนึ่งนะฮะทุกคนเออเอาล่ะพูดมาถึงขั้นนี้แล้วนะฮะเมื่อกี้หลิงเองก็บอกว่าชอบในเรื่องของการล้างหน้าดูแลเรื่องความสะอาดใช่ไหมฮะออมก็เรื่องของการป้องกันและบำรุงเนาะเพราะฉะนั้นอยากเห็นแล้วฮะว่าเวลาใช้ผลิตภัณฑ์ของ Smooth E เนี่ยมันเป็นยังไงและเนื้อสัมผัสของมันที่อยู่บนคุณแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างดีไหมฮะดีไหมฮะ
ดีค่ะ
ดีฮะเชิญเลยครับเชิญเลยฮะขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ว้า
อ่ามาแล้วมาแล้ว เมื่อกี้หลิงบอกไปแล้วนะครับว่าใช้ในเรื่องของ Smooth E Cleansing Oil with Serum นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ล้างเครื่องสำอางที่ตัวนี้มีประสิทธิภาพดีขนาดไหนนะครับอ่าลิปสติกก็น่ารักน่ารักเออนี่มีกล้องมีกล้องมีกล้องจับอยู่ด้วยครับ เออ นี่ล่ะ นี่ล่ะ นี่ เออ สมมุติว่าเราแต่งหน้าใช่ไหมฮะหลิงเนาะเราแต่งหน้าทุกวันอยู่แล้ว
แต่งหน้าทุกวันอยู่แล้วซึ่งลิปสติกก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ล้างออกยากมาก
ถูกต้อง
ใช่
แต่ Smooth E Cleansing Oil with Serum
แต่
ทำได้
ทำได้ทำได้
ทำได้เพราะว่าเขาประสิทธิภาพดีมาก
โอเค เชิญเลยฮะช่วยกันได้นะ
ฝากจับนิด
ถ้าอยากจะให้พี่ช่วยอะไรบอกพี่ได้หมดเลย
เดี๋ยวผมจะถือไมค์ให้นะครับ
เออ ครับ
อ่ะเขามีเปิดปิดด้วย
ฮะโอเค
ปกติถ้าทางหน้าหลิงก็จะใช้ประมาณสามถึงสี่ปั๊ม
ครับ
ครับก็วนๆครับ
สามถึงสี่ปั๊มนี่วนนี้เริ่มไปแล้วนะ เห็นไหมซึ่งอย่างที่บอกว่า
วันนี้ชีแพ้ผ่าวชีเสิร์ฟ
เออชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ
วันนี้ชีเสิร์ฟ
ชีจ้วงใส่เราละเออชีเสิร์ฟชี Smooth E เหรอ
ชีสมูท
ไหน ขอจับ
เออ ลองสัมผัสหน่อยสิเออ
มาจับ Smooth E
เออ
ขอดมก่อน
ดมก่อนดมก่อน
หอมมาก
เออ แล้วเป็นยังไงอีก เป็นยังไงอีก พอใช้ Smooth E ล้างแล้วเป็นยังไงอีกคะ
นุ่ม
นุ่มเลยเนาะ
นุ่มเลยครับ
ไม่แห้งไม่แห้งเลย
ไม่แห้ง
ใช่
นะฮะ นี่ก็คือ Smooth E Cleansing Oil with Serum นั่นเอง ตัวนี้ล้างเครื่องสำอางสุดยอดดีมากเลย
เสียดายจัง
ทำไมอ่ะ
คนอื่นไม่ได้จับ
เอางี้ก็ต้องบอกว่าหลิงใช้แต่ออมชอบอ่ายังมีอีกหนึ่งตัวนี่ใช่ไหมครับหลิงหลิงนั่นก็คือ
ใช่
Smooth E New Baby Face Foam นั่นเองเออช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้ ช่วยได้
ครับตัวนี้
เออ นี่ล่ะ ตัวนี้ล่ะ
ตอนเช้าหลิงก็จะใช้อันนี้ล้างหน้า
ครับ ฮะโชว์หน่อย โชว์หน่อย อยากเห็นแฟนๆอยากเห็น เออ
มา
ประมาณนี้
ประมาณนี้
ครับ
แล้วก็หมดเลย
อ่าแซวอะไรจ๊ะ
อะไรอ่ะ เซลอะไรอ่ะ
แซวอะไรจ๊ะ Smooth E ดีเลยใช่ไหม
นึกว่าจะล้างหน้าโชว์
เออ โถ จะใจร้ายถึงขนาดให้เขาล้างหน้าบนนี้เลยเหรอ มันมันเออมันจะเปียกปอนกันไปหมดทั้งเวทีนะฮะคุณ
นี่
เออ
แล้วก็เหมือนเดิ เลยแล้วก็เอาน้ำมนต์
อ่า
มันก็จะสะอาดแหละ
มันสะอาดเนาะมันรู้สึกได้ถึงความสะอาดนะ
ใช่มันอ่อนโยนแต่มันสะอาดนะคะคือ
ครับ
คือคือจริงๆอ่ะอ่ะหลายคนอาจจะติดที่แบบมีโฟมออกมาแต่ว่าจริงๆอันเนี้ยคือสะอาดเลย
อืม ต้องบอกว่า Smooth E Baby Face Foam เนี่ยเป็นอะไรที่คุ้นเคยกับคนไทยเป็นอย่างดีอยู่แล้วล่ะเชื่อว่าหลายๆคนต้องได้เคยได้ใช้กันบ้างล่ะนะครับเคยใช่ไหมเคยไหมเคยไหมเคยนี่ซื้อไหมฮะซื้อสิรออะไรล่ะใช่ไหมอะไรเหมาไหมเหมาเอออ่ะพอมาใช้ New Baby Face Foam ออมเป็นไงบ้างลองสัมผัสอีกสักทีไหม
ถามพี่หลิงก่อนพี่หลิงรู้สึกยังไง
จริงเหรอรู้สึกสบายสดชื่นเพราะเพราะกลิ่นมันสดชื่นนะเหมาะกับตอน่เช้ามาก
อืม ใช
ใช่ไหมหอมเนาะ
ๆใช่มันสดชื่น
ไม่เหมือนดมเหมือนปื๊ดแบบเนี้ยปื๊ดแรงๆเงี้ยตะเกีย
อ๋อโดโดมจริงๆค่ะใช่ใช่
หรอมันไม่เหมือนดมเบาๆเหมือนแบบซูดแรงๆเลยตะเกียภาพที่พี่เห็นอ๋อเหมือนแบบแบบเหมือนจะดูดทั้งมือของเขาเข้าไป
เหมือนหอมเหรอคะ
<laughs> โอเคภาพรวมหลิงหลิงบอกภาพรวมหน่อยในการทำความสะอาดด้วย Smooth E
ค่ะภาพรวมก็คืออ่อนโยนนะคะค่อยๆนวดนวดมันจริงๆมันเหมือนแอบสปานิดๆอะค่ะตอนตอนที่ใช้
อ๋อ
oil แล้วก็ล้างออกคือสะอาดหมดจดแล้วก็อ่อนโยนไม่ไม่แห้งค่ะไม่แห้งตึงนะคะก็แค่นี้ก็พอแหละ
ครับ ประสิทธิภาพดีอ่อนโยนและเห็นผลนี่แหละฮะทุกปรบมือให้หลิงหลิงหน่อยได้ไหมฮะอุตส่าห์เดมอนให้เราดูตรงนี้เหลือออมแล้วล่ะ
หลังจากที่เราบำรุงเสร็จแล้ว
บำรุงเสร็จแล้วเป็นยังไงต่อ
นี่เนียนนุ่มพร้อมแต่งหน้าไปต่อ
หลิงหลิงดูซิซึมหรือยังฮะซึมหรือยังหลิงหลิงช่วยหน่อยเอออ่ะ
นุ่มกว่าหน้าหลิงอีกทำได้ยังไงเนี่ย
สมูทตี้ทำได้
เออ
เฮ้ย
I love
วิววิวสมูทตี้ทำได้
ไม่เหนียวไม่เหนียวเดินหนะก็ซึมเข้าไปเลย
ไม่เหนียวเลยนะ ใช่พอบำรุงเสร็จปุ๊บอ่า
พอบำรุงเสร็จปุ๊บออกจากบ้าน
ปัญหาของผิวที่หนักที่สุดคือแสงแดดนั่นเองทั้งริ้วรอยฝ้ากระต่างๆมาหมดถ้าไม่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ปกป้องเอาไว้ด้วยกันแดดซึ่งนี่คือ Smooth E Sun Astaxanthin นั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะมีส่วนช่วยในการเอ่อต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะหน้าเราจะได้เด็กตลอดไปค่ะแล้วก็กันแดดเป็นสิ่งสำคัญมากนะทุกคนเราจำเป็นต้องทากันแดดก่อนออกจากบ้านหมอต่อสอนเอามา
ครับ ใช่ฮะ อ่านี่นะฮะ
แล้วก็นี่ความพิเศษของเขาคือเขาซึมไวในห้าวินาที
อ่า
หมายถึงถ้าแบบอ่ะใน area ที่ใหญ่กว่านี้มันจะแบบนึกออกว่า
เข้าใจฮะเข้าใจฮะ
อ่าเนี่ย อันนี้จะให้ดูอันนี้ให้ดูเนื้อก่อน
ในการเกลี่ยไปที่หน้าเนาะ เออนี่ปรบมือมีปรบมือมีปรบมือ
สำหรับคนที่ไม่ชอบทาครีมสำหรับคนที่ไม่ชอบทาครีมนะคะ ก็คือใช้สองอันนี้ได้เลยเพราะทั้งคู่อ่ะใช้แล้วไม่เหนียวเหนอะหนะเลย
อืมอืมซึมไวนี่พี่ดูไกลๆพี่ยังเห็นเลยนะว่ามันซึมแล้วแล้วมันเข้ากับผิวแล้ว แต่หลิงหลิงที่ยืนใกล้ๆตรงนี้เห็นแล้วเป็นยังไงฮะหลังจากทากันแดด
ค่ะ
Smooth E แล้ว
หลังจากทากันแดดแล้วรู้สึกว่าผิวเนียน
อ๋อแล้วยังไงฮะแล้วยังไง
แล้วยังไงต่อคะ
แล้วยัง <laughs> ลื่น สบายดูรู้สึกว่าผิวของออมสบายขึ้นไหมฮะ
รู้สึกว่าวางใจได้เพราะว่าน้องออมมี Smooth E ปกป้องแล้ว
อ๋อ
ขาว
อ๋อ
ดูก็รู้ว่าใช้กันแดดบ่อยและเยอะขาวเวอร์
เออ
ใช่ เป็นคนจริงๆเนี่ยเป็นคนถ้าเกิดว่ามันเหนียวหน่อยหรือว่าหนึบหน่อยจะไม่ใช้เลย แต่ว่าอันนี้ก็คือใช้ได้จริงๆใช่
บางคนไม่ชอบเหนียวเหนียวเนาะ
จะใช้จริงใช่
แต่ตัวนี้คือเนี่ยเห็นปุ๊บเนี่ยเห็นไหมซึมเข้าผิวไปแล้วเรียบร้อย อันไหนซึมซึมอันไหนที่จะต้องเป็นเคลือบไว้ก็ต้องเคลือบไว้ตรงนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นสูตรนี้ก็คือสุดยอดเลยภาพรวมภาพรวมในการบำรุงและปกป้องบอกแฟนๆหน่อยฮะ
ภาพรวมนะคะก็คือออมว่ามันเป็นอะไรที่เอ่อจำเป็นต้องใช้จริงๆแหละในชีวิตประจำวันนะทั้งบำรุงแล้วก็กันแดดก็ถ้าเกิดว่าทุกคนได้ลองใช้ก็อยากเอาใหม่ถ้า <laughs> อยากให้อยากให้ทุกคนได้ลองใช้จริงๆ
คะ
ให้พี่บอกสื่อมวลชนไหมให้เขาตัดตรงเมื่อกี้ทิ้งไหมไม่เป็นไรนะได้นะโอเคโอเค
ค่ะเพราะว่า ไม่เป็นไรค่ะใช่ได้เลย
ตัดออก
คือ <laughs> ก็คือเอาใหม่นะเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่สื่อมวลชนฮะ
เริ่มเริ่มตื่นเต้นละ เอาใหม่เอาใหม่
ตัดนะตัดตะกี้ทิ้งนะโอเค
คือถ้าเกิดว่าทุกคนได้ลองใช้ก็
ไม่ผิดพี่ยังฟังรู้เรื่องอยู่
ไม่ผิดน้องออมไม่ผิด
ถ้าไม่เคยได้ลองใช้แล้วจะเป็นยังไง
ไม่
ผิดไหม
ไม่เคยผิดอยู่แล้ว
ยังไม่มีอะไรผิดเลย
ใช
ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยลองอยากให้
่
เออ
เปิดใจลองจริงๆค่ะ เพราะว่าออมก็ใช้จริงๆแล้วก็รู้สึกดีจริงๆกับผลิตภัณฑ์ใช่อยากให้ลองใช้ค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องใช้พูดพูดอย่างนี้ทุกคนต้องใช้พูดอย่างนี้
วันนี้นะคะ ทุกคนต้องใช้
ซ้ายมือซ้ายมือ
ทุกคนต้องใช้
ข้างบนครับ
ทุกคนต้องใช้
Smooth E ฮะต้องใช้ Smooth E แล้วล่ะและนี่ฮะคือผู้ที่ใช้จริงจนวันนี้เธอทั้งสองคนได้เป็น brand ambassador ของ Smooth E ขอเสียงปรบมือดังๆครับพอไหมแค่นี้พอไหมไม่พอมาแล้วมาหาแฟนๆแฟนๆมารอคอยแบบนี้แล้วนะครับช่วงต่อไปเป็นหนึ่งช่วงที่อยากจะให้ทั้งสองคนสนุกกันกับเกมที่ทาง Smooth E ของเราจัดไว้ให้กับหลิงออมเลย
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
ทุกคนพร้อมไหมครับ
พร้อม
พร้อมมากๆเลยนะฮะถ้าพร้อมแล้วนะครับนุ้ยจะเชิญชวนทุกท่านนะคะเออจ้องตา นั่นหมายความว่า พี่หลิงจะพี่หลิงจะแกล้งยังไง น้องออมก็ได้นะ พี่หลิงจะแกล้งน้องออมยังไงก็ได้นะ
แกล้งน้องออมได้หรอ
ได้หมดเลยเพราะว่าใครได้เยอะกว่านั่นคือมีสิทธิ์ลงโทษคนที่ได้น้อยกว่า
โอเค
โอเคนะ โอเคนะ ถ้าพร้อมแล้ว จับเวลาครับ
เจ็บที่ไหนจบที่เธอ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  ฮะ เจ็บที่ไหนจบที่เธอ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 ครับเจ็บครับ เจ็บที่ไหนจบ
ผ่านไปครึ่งทางฮะ อีกสิบวินาทีครับ เก้า แปด เจ็ด
เจ็บที่ไหน
หก ห้า
จบที่เธอ
สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาครับ
กี่ครั้ง ก็เยอะอยู่นะ
โอเค ประกาศเลยแล้วกันนะครับว่าน้องออมทำไปได้ทั้งหมด เจ็บที่ไหนจบที่เธอ สิบเอ็ด คำครับ
เยอะมาก
สิบเอ็ดครั้ง
เยอะเหรอ
ร้อยครั้ง กี่ครั้ง ได้ยินเป็นร้อยครั้ง มีคุณหมออยู่ลองปรึกษาไหมฮะ <laughs> โอเค เมื่อกี้เป็นไงเสียสมาธิไหมฮะน้องออม
เสียเสียสมาธิค่ะ
อ๋อ แต่ถือว่าตัวเองทำได้ดีไหม
คือจริงๆอ่ะหนูอยากแบบอ่อนข้อให้พี่หลิงนิดนึง
นี่ไง นี่ไง เออ ก็เลยได้เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ด ครั้ง
ใช่
นะ
เออ
อ่ะ พี่หลิง ถึงเวลาของพี่หลิงแล้ว
ถึงเวลาของคุณแล้ว
สามสิบ วินาทีนะฮะ น้องออมจะทำยังไงกับพี่หลิงก็ได้นะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เกม สตาร์ท
เจ็บที่ไหนจบที่เธอเจ็บที่ไหนจบที่เธอเจ็บที่ไหน เจ็บที่ไหนจบที่เธอเจ็บที่ไหน จบที่เธอเจ็บที่ไหนจบที่เธอเจ็บที่ไหนจบ เจ็บที่ไหนจบที่เธอ
สิบวินาทีสุดท้าย เก้า แปด
เจ็บที่ไหนจบที่เธอ
เจ็ด หก
เจ็บที่ไหน
ห้า สี่ สาม
เจ็บที่ไหนจบที่เธอ
สอง หนึ่ง หมดเวลาครับ โอเค โอเค ตอนนี้ผลการตัดสินมาแล้วนะฮะ เราเรียกประชุมทีมงานกันแบบว่าวุ่นวายมาก ตอนนี้ทีมงานร้อยชีวิต มาประชุมกันถึงผลตัดสินในครั้งนี้
อ่าฮะ
ว่าพี่หลิงของเราทำไปได้ทั้งหมด
ทั้งหมด
เจ็บที่ไหนจบที่เธอได้ทั้งหมด สองร้อย
สองร้อยเหรอ
สองร้อยครั้ง คุณหมอเชิญตรวจหน่อยได้ไหมฮะ คุณหมอ คุณหมอสกินช่วยตรวจหูหน่อยได้ไหมฮะ ทำได้ไหม หูตาคอจมูกได้ไหมฮะ เออ พี่หลิงทำไปได้ทั้งหมด เก้า ครั้งครับ น้องออมชนะ เพราะฉะนั้นน้องออมมีสิทธิ์ลงโทษพี่หลิงยังไงก็ได้ ทำอะไรดี
ไม่อยากลงโทษเล ย
โอ้ย
ให้พี่หลิงทำหน้าปลากระเบนครับ รู้จักไหม รู้จักหน้าปลากระเบนของหลิงหลิงควงไหม
ไม่อยากลงโทษเลยเนาะ
เนี่ย
เออ
หน้าปกติก็คือยิ้มหมอ
เออหน้าปลากระเบนเออเออ
เหมือนมาก
เหมือนจริงพี่สามารถให้
เหมือนมัน
พี่ขอโทษนะพี่สามารถให้กล้องซูมได้ขนาดไหน
ซูมได้เลย
อ่ะ
เพราะว่าหลิงหลิงควงสวยมาก
ครึ่งตัว ครึ่งตัว ครึ่งตัวครึ่งตัวหลิงหลิงหน่อยได้ไหมฮะซูมหน้าปลากระเบนหลิงหลิงหน่อยกล้องไหนกล้องไหนกล้องนี้เหรอฮะกล้องไหนอะพี่กล้องนี้นะโอเคโอเคเดี๋ยวนับหนึ่งสองสามขอดูหน้าปลากระเบนนะฮะโอเคซูมแล้วขึ้นจอไหมอ๋อกล้องนี้กล้องนี้ขอโทษฮะกล้องนี้ฮะ
โถโถโถเอ้ย
โอเคนี่คือบทลงโทษจากน้องออมให้กับพี่หลิงนะครับหน้าปลากระเบนหนึ่งสองสามหลิงหลิงปลากระเบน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 ปรบมือให้หน่อยครับทุกคน
สวยมากเหมือนเหมือนเหมือนไม่มีอยู่จริง
มันปลากระเบนตรงไหนอ่ะ
โอ้เป็นปลากระเบนที่
น่ารักค่ะ
น่ารักมาก
อ๋อขอบคุณค่ะ
พอไหมแฟนๆไม่พออีกเกมไหม
ขอบคุณครับ
พอแล้วหวน
อีกเกมเหรอมีอีกเกมเหรอ
อ๋อได้เลย
มีเกมฮะ
โอเค
มีอีกหนึ่งเกมนะครับเกมนี้มีชื่อเกมว่า Take it off เพราะผิวหน้าไม่ใช่สนามทดลองฮะปรบมือฮะปรบมือวิธี